สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมกฤษณะจากช่องเซฟดีอะไหล่ยนต์นะครับคลิปนี้เราตั้งใจนำเสนอรถยนต์ไฟฟ้าสไตล์ล้ำยุคครับรุ่นนี้ครับ Tata Avinya จุดเด่นของเขาเขาบอกว่าชาร์จด่วน 30 นาทีวิ่งได้ไกล 500 กิโลเมตรเป็นยังไงเรามาดูกันครับ Tata Avinya เป็นของทางค่าย Tata Motor อันนี้ก็ประเทศอินเดีย ซึ่งคอนเซปต์มาพร้อมกับดีไซน์ตัวรถเทคโนโลยีสุดล้ำ เขาบอกว่าออกแบบมาให้มันเหมือนกับมาจากโลกอนาคตเลย รองรับระบบการชาร์จไฟแบบไว ชาร์จ 30 นาทีวิ่งได้ 500 กิโลเมตร ดีไซน์ภายนอกเขาออกแบบมาให้คล้ายยานอวกาศ โดดเด่นในเรื่องของกระจังหน้าแบบเรืองแสง ไฟหน้าแบบ LED นะ ออกแบบมาเป็นทรงแนวยาวบาบรรจบเข้าหากันตรงกลางคล้ายรูปตัวทีพร้อมไฟส่องสว่างกลางวันนะครับเส้นสายตัวรถเน้นความราบเรียบชิ้นส่วนต่างๆแทบจะแนบสนิทเป็นชิ้นเดียวกันเกือบทั้งคันกระจกมองข้างครับเป็นแบบเรียวเล็กที่จะฉายภาพให้ไปยังภายในห้องโดยสารพูดง่ายเราไม่ต้องมองข้างเรามองอยู่ในรถก็จะเห็นด้านข้างรูปทรงของ Tata Avinya นะครับเขาบอกว่าเป็นการผสมผสานกันระหว่างรถ 3 รูปแบบด้วยกันคือ 1 รถอเนกประสงค์ SUV 2 รถมินิแวนและ 3 รถยนต์แฮชแบ็กแบบรถเก๋งด้านท้ายรถติดตั้งไฟแบบ LED แนวยาวล้ำสมัยจริงครับเพื่อนๆภายในห้องโดยสารออกแบบให้มันดูโปร่งดูโล่งคอนโซลด้านหน้าราบเรียบพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ 2 ก้านที่มีจอควบคุมการสั่งงานต่างๆติดตั้งอยู่และมีจอเล็กๆอีก 2 จอติดตั้งอยู่ที่เสาทั้งซ้ายและขวาทำหน้าที่แสดงภาพแทนกระจกมองข้างเป็นแบบนี้เห็นไหมกระจกมองข้างไม่ต้องมองจากข้างนอกครับมองข้างในประตูเปิดปิดเป็นแบบเข้าหากันที่นั่งถูกจัดวางไว้ทั้งหมด 4 ที่นั่งเบาะที่นั่งคู่หน้าสามารถปรับหมุนได้เพื่ออำนวยความสะดวกในการเข้าออกห้องโดยสารแล้วก็เน้นใช้งานด้วยคำสั่งเสียงเหมือนเปิดประตูบ้านเลยเนาะเปิดออกจากกันอย่างนี้นะครับรุ่นนี้เนื่องจากใหม่มากใหม่สุดๆเลยทางทาทาเขายังไม่เปิดเผยเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับขุมพลังมอเตอร์ค่าตัวเลขของอัตราการสิ้นเปลืองพลังงานอะไรออกมานะครับเพียงแต่แจ้งมาบอกว่ารุ่นนี้ใช้แบตเตอรี่ที่มีขนาดใหญ่ติดตั้งระบบ Ultra Fast ทำให้สามารถชาร์จไฟได้แบบรวดเร็วถึงเป็นที่มาของคำว่าชาร์จ 30 นาทีวิ่งได้ไกลกว่า 500 กิโลเมตรนั่นเองแล้วก็ตัวนี้ Tata Avinya จะมาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ควบคุมด้วยระบบ AI เป็นหลักแล้วก็คาดว่าจะมีการผลิตและจำหน่ายจริงนะเพื่อนๆปี 2568 ปีนี้ 2565 ก็รอครับอีก 3 ปี อันนี้เป็นเพียงข่าวสารที่มาอัปเดตในวงการรถยนต์ไฟฟ้า EV นั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับ รถยนต์ไฟฟ้ารูปทรงล้ำสมัย สวยจริงๆนะ ตัว Tata Avinya เนี่ยใครได้เป็นเจ้าของเนี่ยไม่ต้องกลัวน้อยหน้าใครเลยนะครับ ดูแล้วเหมือนยานอวกาศ ผมชอบตรงประตูเปิดมันเนี่ยดูแบบโปร่งโล่งดีอะเอาละครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆ แบบนี้น่าสนใจแบบนี้อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อให้ผมกับทีมงานจะได้มีกำลังใจขึ้นเยอะๆ จะได้ผลิตคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีข้อสงสัยข้อสอบถามมีข้อมูลดีๆแบ่งปัน อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ